ดูน้องเพชรนั่งกินส้มนะคะ
จ้า นั่งดีๆนะคะ
นั่งดีๆนะคะ นั่นอาหารเช้าหนูโอ้ยเดี๋ยวยายปอกให้
มีเห็ดบ่
นี่นะ มีค่ะ
นี่ก็ออกเองได้อ่ะ
เออ
พูดแต่กันเดี๋ยว
ยายปอกให้นะคะอันนู้นอันนี้ค่ะนี่ค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะเขาชอบกินค่ะ เด็กๆชอบกินผลไม้แต่ว่า เอาหวานไม่ชอบนะคะชอบเปรี้ยว
มีป้าวินมีมะม่วงเอาไหม
ๆค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
เผ็ดค่ะลูก
กินแล้วพวกยักษ์เอาออกความมันว่าจะว่า
เผ็ดค่ะเอาไหมป้าวินให้ชิมมา แต่จะร้อง เอา
เอิญข้าเจ้ากินข้าวในลูกนั่น อีหล่า อีหล่าเอิญข้าเจ้ากินลาละเอิญยาย คุณยายคุณป้าคุณน้าคุณอา คุณย่า
ไปไหนบ้านนี่
มากินข้าวนะคะ
แล้วก็ไม่ดีกว่าไหม
มากินข้าวหน่อยไหม
มากินข้าวกับหนู
ข้าวกันไหม มากินข้าวกับหนูนะคะ
เอาอีกไหมล่ะเอาอีกไหม เดี๋ยวแม่เอาอีกไหม โน <laughs> ลู่รถแล้ว มันเผ็ดซะแล้วเอาความกินแบบนี้
ส้มค่ะหนูกินส้ม
ลู่รถเสร็จแล้วให้กินหน่อยนึง
ว้าวนี่ไงลูกอ่ะกินเลยค่ะเอาเลยค่ะ ค่ะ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 กินเลยค่ะ
อร่อย
กินเลยค่ะกินเลยค่ะโอ้ยใหญ่ไปไหนอ่ะใหญ่ โอ้ยยังลูก ตกสิลูกละ ทิ้งทางขยะโอเคไม่เป็นไรนั่งตรงนี้เด้อ ทิ้งขยะเลยค่ะทิ้งเลยหนูเห็นขยะหนูทิ้งเลยโอ้ยเก่งจังเลยป๊อปปี้ ทิ้งขยะทิ้งด้วย
ตบมือ
สีไส้หนา เดี๋ยว ปอกก้อนปอกก้อน
ปอกบ่ทัน
มุกเจ้าคิดเบิ้งรถว่าสีส่งซ้ำไหนนี่ ปอกยากๆนี่ เขากินนะ บักน้าวใส่เข่าผัดอ่ะ กินเลยนี่นั่น แล้วข้าเจ้าอันเฮ็ดมาให้
โตขึ้นไปอ้วนแน่นอน
เพื่อนเสร็จ
เพิ่นเพชรแม่เพิ่นเพชร
เฮ็ดบอก
อันนี้เปลือกได้นี่กินมาได้แล้วลูก โอ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะหนูเลอ หนูเลอค่ะยกมือ ขอโทษค่ะหนูเลอค่ะ
เก่งค่ะ
ได้ดาวต้อง ได้ดาวต้องเยอะนะยายสุดยอดขอบคุณดาวทุกดวงนะคะแชร์แล้วจ้า โทรศัพท์แม่คืออ่านดีอ่านง่ายแต่เฮ็ดตัวใหญ่เนาะ ต้องข่อย
อันนี้น้อยลงนี่เนี่ยไอ้มาร์คเฮ็ดให้น้อยลง
ต้องข่อย ที่เดี๋ยวเฮ็ดใหม่อยู่ iPhone เนาะข่อยก็เฮ็ดบ่เป็นต้องให้พี่นิ้วเฮ็ดให้ ของแม่ละอัน บางทีเราโอ้ยได้ยีตาอัน
นี่เอาลูกอ่ะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ ข่อยกะปอกบ่ทันหลานข่อย พี่น้อง เล็บข่อยบ่มี ข่อยตัดมันสั้นหมด
น้องเพชรทิ้งขยะ ไอ้น้องพลอยทิ้งขยะลูก เม็ดมันกินไม่ได้นะ
ครับ
นี่ไงลูก นี่ไง นี่ นี่ยายปอกให้แล้วนี่
เล็บข่อยบ่มี เล็บข่อยสั้นกุดุด
เอ้ย นะ เอ้ย จ้า เอ้ย บ่ทันน้อง
จ้า เอาเถอะ เอาเนี่ย อ่ะ
น้องกุลสตรี
มือสองตีนสองมือ ส้มบ่นี่ เจ้าซิมมื้อนี้ปัง เอ้ย เขากินดีแท้ หวานติ
ไม่หวานไม่เปรี้ยว
โอ้ติ
รสกลางๆ
แม่ลูกข่อยกินส้ม เออ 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 กินเลย
ก็มุมเอา มุมเอาผู้นี่ เบิ่งพี่เพชร เบิ่งพี่น้อง โอ้ ดูค่ะ พี่เพชรมุมเอา มุมเอา
มุมเอา มุมเอา อะไรคะนี่ อันนี้เปลือกมันค่ะ พี่พลอยอิ่มแล้ว พี่พลอย บัดนี้
สาว
จ้า จ้า ให้อยู่ ให้อยู่
ล้างหอยตกไปอยู่
ให้อยู่ ให้อยู่ เอาขึ้นมานะ ชุบ
กินแล้วอาบน้ำมัน
แม่นค่ะ นี่แหละคือถูกต้องค่ะ ไม่ได้นะ
เล่นเต็มที่ลูก
เอาให้เล่นซะก่อน โน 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 ไม่กินก็ไม่ต้องบีบค่ะ ให้น้องกิน
แต่บนลูกพี่เพชร
ดูน้องกินสินะ
อร่อยไหมคะ
ดูน้องกินสิ อ่ะ
เอ้ย พอทันน้อง
ว้าว ว้าว ยายเอามือออกให้
น้องเพชรกินไหม กินไหม ไม่
โอเค
เพิ่นก็ซาวใส่เสร็จแล้ว ก็ได้ให้แตะปลายซ้อนเลย ดิ้นเลย
ตำบักหุ่งคือกัน ตำบักหุ่งอยากไปบอกว่าฟังกินเลย พอกินแล้ว
หนี
วันนี้แต่ว่าดูดให้กินไหม กินเลยค่ะ ถ้าดูดให้อ่ะ เป็นไหนจะวะ เออ อร่อยไหมคะ
แซ่บปะ
อร่อยไหมคะ
อย่าเพิ่งพูด
บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งพูด
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ โอ้ย อ่ะ เออ อร่อยกับแก่เลย เฮ้ย ทางไหนนี่ ตัวคนละเถอะ บ้านเจ้าผู้มีขี้เกียจนี่
มี อย่าว่าเถอะ ปวดขี้ทุกมื้อ
โอ้ย บอกว่าทันเลย หมดไปแล้ว เอ้า ไปใส่
บอก
มันไปใส่เครื่องหนึ่ง หมดอีหลีเนี่ย โอ้ย กินบ่ทันเลยลูกข่อย
อยู่ในปากน้องเพชรหมดแล้วค่ะ ดูมือป้าสิคะ แฉะเลยค่ะ แฉะเลยค่ะ
เช็ดมือให้ป้า เช็ดมือให้ป้าวิทย์หน่อย ไม่ใช่ นี่เอากระดาษนี่เช็ด เอากระดาษเช็ดมือ
เช็ดให้หน่อย
เช็ด
เปียกหมดเลยนี่
เช็ดมือนะคะ
เปียกหมดเลยค่ะ
ซับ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 อย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกซับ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 เอาซับซับสิ ซับแตะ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 
เบอร์หนาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อยากให้เบื้องหน้าร้านค่ะ ไปทางไหนล่ะ
โอ้ย no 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 ย่าไอป้าวิทย์เอาใหม่ให้ก่อน
นั่งสื่อๆนะลูก ทางนี้ลูกทางนี้ ทางนี้ค่ะ
เอาคนกำลังกิน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละ เอาละ กินเลยค่ะจ้า จมจมรู้สมจริงไหมนี่ หันหน้ามา
ไหนบอยไปซิมเบิ่งนางสมบ่อีดีอยู่บ่ ชิมเบิ่งแหน่ ให้ชิมแหน่จ้า
บ่ค่อยกินส้ม ลูกที่สามเลยเด้นี่พี่น้อง สวนส้มต้องเข้าแล้ว สวนส้มนี่ น้ำหนูอยู่ไหนนะ เดี๋ยวนะยายเอาให้เดี๋ยวยายดูพอมองเห็นแล้วมองเห็น
นี่หลอดนะกับแมน
มองเห็นแล้วค่ะ มองเห็น
หวานนี่คนนี้กลับมาให้กินได้หลอด
พวกนั้นกินอยู่ข้างนอกดิ พี่นี่กินน้ำเก่ง
มันบ่โอ้โหมันออก
พี่มันกินน้ำเก่ง
เหงื่อแตกแล้วนะ
โอ้กัดมือยังหวะ โอ้ยายเป่าให้ลูก โอ้ย
อีหลาเปล่าปันนันติลูก
โอ้
พี่บอยพี่บอยเป่าให้น้องหน่อย
เอาเป่าเป่าหน่อยลูก
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้ยหาย หายค่ะหาย
มือกับของ
เป่า
อีหลาวอีหลาวออกบ่ทันบ่ลูก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ผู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 ้
ไหมอ่ะน้ำน้ำนะคะ เห็นไหม
บัดมาอยู่อั่นพ่อกินหอดกับสิได้กัดได้มัน
เดี๋ยวยายสิตีแขวให้ลูก แขวมันกัดมืออีหล่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายจัดการให้ เอามา อิ่มยัง มันใส่ขึ้นอิ่มมาละกัดมือเจ้าของคอยว่า
อ๋อ แซ่บ
โอ้เอาอีกด้วย มา โอเคโอเคได้ค่ะได้ได้ได้
ยายหูเรื่องเบิด
ได้ ได้ โอ้ยข่อยบ่ฮู้ดิข่อยฮู้อยู่ดิไปเลย ข่อยลืม
ผู้ลังคน
นี่ผู้ลังคนสอนหน่อยยายสอนช่วยหน่อย สอนช่วยหน่อยยายเด็กเขากำลังสอน กำลังเรียนรู้
ต้องหันเบิ่งมาทางนี้หน่อยพี่น้องเบิ่งเพิ่นนะ ไอ้หลานมานั่งดิมา
ไม่เห็นเหรอคะ
ไม่เห็นใช่ไม่เห็นพี่พลอย
อ๋อเห็นโอ้
โอ้โอ้ โอ้ สำหรับ
เวลาไอปิดปากด้วยสิปิดปากด้วยค่ะ
เก่งมาก
ปิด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  ปิด ว้ายค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะโอเค โอ้โหปิดปากด้วยค่ะปิดปากด้วยโอ้โห ทั้งสองคนเลยเก่ง
เก่ง
ยายปรบมือให้ค่ะ
เก่งมาก
เอาทิ้งตรงนี้ค่ะทิ้งตรงนี้ เอาทิ้งตรงนี้นะคะ ทิ้งตรงนี้ค่ะค่ะค่ะโอเคถูกต้องค่ะ อันนี้เปียกมันลูกเปียกมันเอาย่าย่ามานี่มาเอาป้อนย่าเลยย่านั่งตรงนี้ค่ะเดี๋ยวหนูจะป้อนย่า เอา
เดี๋ยวย่าต้องไปนั่ง
เอาอันนี้ไม่ถูกต้องเอาอันนี้เอาอันนี้
อร่อย
หวานบ่ สมบ่ แจ่บ หวานบ่แจ่บ แจ่บ
มือยังสมาหน่อยแดง
กัดมือของ
มามา
เอามาอีกไหม
ขอบคุณค่ะ
เปิดแล้วคะเปิดให้ได้ลูกเปิดให้ได้
ไหนไหนอันนี้กินแล้วอันนี้กินแล้วย่าไม่เอา
สามมือสามมือ
โอ้ป้า
คนนี้เยี่ยมเอิกเลย ว้าวกินส้มดีที่สุดเลยลูกกินดีที่สุดเลย
เอามาเช็ดมือแล้วโอ้ขอเหนียว
พี่พลอยกินไหม ไอ้พี่เพชร
อันนี้คือเล่น
เพชรเพชรเพชรกินไหม กินไหม อ่ะ อันนี้กินไหม
ป่ะ พ่ออยู่ไหน
น้องเพชรกินแล้วจ้า
หาพ่อที่ป่ะไปเรียกสิไปเรียกพ่อสิ
เคาะประตูพ่อ
เคาะประตูพ่อพ่อตื่นยัง พ่อ
เสร็จดีเออจุ๊บ
ไปเช็ดมือไปเช็ดมือให้เขาไปเล่นต่อไปดูทีวีต่อไปดูทีวีต่อนะคะไปดูพี่เขาทำอะไรนะคะ
เปียกเลยได้แม่คนนี้
จ้าจ้าจ้า
โอ๊ยว่าแขนกับเปียก
โอ้เรียบร้อยหมดเลยใช่ไหมคะ
แขนยกแขน
โอเครอ5 นาทีค่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำให้
เปียกหมดเลย
ข้าวเสร็จ
เปียกมือใครเปียก มือใครเปียกยกมือขึ้นอ่ะยกแขน เปียกเบิด ไปไม่เช็ดมือให้นะลูก
ไม่อุ้ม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 